กลับนั่นแท้ตัวกับรายการมาโก Kori FushiNo ผมวันนี้จะมาเล่นเกมจอห์นวิกอีวิล4ตอนที่ 5 แล้วนะครับผมนะ ผมไม่ได้เล่นนานเลยทีนี้เอ้ยบุหรี่มีไหมไอ้น้องขาย
Hey, got a smoke?
ยาวๆอย่างนี้
I do.
น่าจะรู้กันอยู่นะครับผมเอเดา
The kind you like. Now where's the amber?
นะครับ ไม่ได้ลง mod อะไรมาก ตอนแรกว่าจะใส่หู
Fortunately, it's not on me.
แมวแต่เปลี่ยนเป็นใส่แว่นดีกว่า
And you really should be telling me what a good job I did.
ประมาณนั้นนะครับ ไม่ รู้คิดไม่ออกบอกใส่แว่นนะฮะเอด้าลง mod แบบนั้นไว้ก่อน
Busted my ass and managed to hide right before I got caught.
คือธรรมดาไป ก่อนนะครับ
Which
นะต้อง ทำใจหน่อยส่วน
is why I'm still alive.
ลุยส์ก็เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้ ลง mod เพราะคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
The deal was,
ครับผมแต่มีแค่เอด้านั่นแหละนะแต่งตัวแบบธรรมดาไว้ก่อน
we get you out of here when you deliver the amber.
ใส่แว่น
No amber, no protection, Luis.
นะครับ แต่แล้วว่าจะใส่แว่นไอใส่หูตาไอ
Such a stickler for details, huh, Ada?
ไม่ใช่หูตายดิหูแมว หูแมวดีกว่าเนาะแต่เปลี่ยนใจละใส่แว่นดีกว่ามัน
Okay, then.
ถ้าใส่หูแมวนี่ก็คือมันจะแฟนตาซีไปหน่อยนะฮะความรู้สึกผมนะ
I'll go get it now.
<laughs> โอ้หน้าบึ้งเลยตกใจเลยเมื่อกี้กลัวกูโกรธอะไรวะ ผมว่าผมพูดเล่นแล้วนะ <laughs> ไม่ได้สนใจแล้วมากช่วงนี้อยากคุย เรื่อยเปื่อยวะ
And I do have something else I need to get, too.
<laughs> เมื่อก่อนนี่ผมเล่นเกมอะไรผมจะแปลนะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่อยากแปลผมอยากคุยเป็นปกติมากเลยนะครับผมมาเคโนริฟสวัสดีครับ ไปเลย
Let's go.
ลุยต่อลุยต่อถึงไหนแล้ววะของ โอเคโหไม่ได้นานไม่ได้เล่นนานมาก มัวแต่ไปทำงานแล้วก็ไปทำคลิปอย่างอื่นแล้วก็จัดเรียงอัตโนมัติ แม่เกือบ ลืม
It happens, me.
let's go
Right now, let's just focus on getting
ส่วนแอชลี่ก็น่าจะรู้กันอยู่ผมลงแค่
Yeah.
mod
Right.
ทรงผมเนี่ยชอบผมยาวยังไงก็ไม่รู้เนาะผมสั้นก็สวยผมยาวก็สวยมันสวยทั้งคู่อะแต่เลือกไม่ถูกอะ <laughs> แต่ถ้าอยากให้ใช้ผมสั้นก็บอกเลยนะมันไม่รู้อะ มันก็แล้วแต่อารมณ์ผมอะบางทีนะบางทีผมก็อยากให้ใส่สั้นบางทีผมก็อยากให้แอชลี่ใส่ผมยาวอะไรเงี้ย พอเขา welcome มา คำ ใหญ่ๆตรงนี้
I have something
ละเบิด แสง
I think you love.
ในเวลาซื้อบูปินแล้ว welcome คำใหญ่ๆไม้กระดานขายขายขายเอ้ย
Welcome. Got something new for you.
ยังเก็บก่อน เก็บก่อน
I'll buy almost anything.
เฮ้ย
Thank you.
เอาละปรับแต่งมีด ปิด
Easy.
ซ่อมก่อน ก็ ลูกซองไม่เอา เอากระบอกเดิมอัปเกรดให้เต็ม เพิ่งตื่นนอนตื่นตี 3สุดยอดเลยสดชื่นเลย
Your weapons are in good hands, mate.
ความจุกระสุน
I'll see you right.
อันนี้ไม่รู้จะอัพอะไร
Got a selection of good thick combat.
เฮ้ยเดี๋ยว
Welcome.
ซื้อนี่บูปรินนะ เอายังไม่ขายเหรอ
Why not try your hand at an <laughs> suit yourself, stranger.
ช่างมันเถอะ Save yourself เจอคนแปลกหน้า save เกม ไปเดี๋ยวลุยต่อไม่รู้จะซื้ออะไรไม่รู้ว่าไฟไหม้ไม่ใช่แล้วนั่นมันปราณ เปิด โอเคข้างหน้าลูกซอง หลบวะ อึ๊บ ลิ กระสุนสไนมาครับ เฮ้ยเราเดินผ่านแล้วเนี่ย แหม ผมพลาดได้ไงวะเอาตรงนะเกมเนี้ยกล่องปืนอะไรเงี้ยโอ้โหผมพลาดบ่อยมากเพราะว่ามันกลมกลืนนะกลมกลืนกับธรรมชาติดีมากเลย ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันจะมีแสงวิบวับมาเลยแบบแสงโง่ๆมาเลยนะครับ
Quietly.
โอเคตรงนี้งานเข้าแล้ว
Okay.
เคลียร์ก่อน
I'll try.
เล็งตัวไกลๆก่อนตัวเนี้ย มีอีกตัวนึงนี่ถือไฟเนี่ย ถือไฟทำไม เผาไปดิ ไม่ได้ครับไอตัวไกลๆเก็บก่อน
Give me some space.
สวัสดีครับ ส่ง เคาะด้วยตีน
Doing this.
เฮ้ย เต่าด้วยลูกซองเนี่ยอย่าใช้มีดเปลืองวะ สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอ้ย แฟลต แปะเข้าไป นี่ส่งเคาะด้วยตีน ส่งเคาะด้วยตีนยังไงจุมา มีบ่ ไอ้แม่งเตะก่อน เอ้ยพี่บึ้ม พี่บึ้มอย่ายุ่งพี่บึ้มอย่ายุ่ง ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ แอดลี่อยู่นั่นมานะโอเคมาอยู่นั่น ไม่ได้ยืนเกะกะเหมือนเมื่อก่อนสวัสดีครับป้าผมให้ฟันทีนึงผมให้ฟันทีนึง เอ้ย ปกแพรรี่ด้วยดินสอ อย่าดูถูกดินสอของผมนะป้านี่ นี่ ดินสอผมมันแรงเฮ้ย กลายพันธุ์นี่ยัดด้วยลูกซองนี่แหละ จะหมดแล้วเดี๋ยวขอคราบกระสุนก่อน วาย <laughs> ดินปืนไม่พอได้ไงวะ ไม่ยากเพราะมันเป็นระดับปกตินะครับ ถ้าระดับ hardcore นี่ไม่ต้องมาคุยอย่างเงี้ยบอกเลย ตัวแม่งยังอึดมากตัวนึงอ่ะโหอึดอึดเกินอ่ะแต่ตอนโดนฟัน โดน damage นี่ก็เหมือนเดิมนะครับผมแต่แค่ว่ามันยิงอึดขึ้นนะครับผมตัวฝั่งศัตรูอึดมากอึดสุดๆอึดหยุดไม่ได้อ่ะคือหยุดยากมาก นะมันก็เลยรู้สึกแบบไอ้เหี้ยยิงเล่นยิงเครียดว่ะ ไม่เอาเราก็เลยแบบ ไม่เอาความเครียดดีกว่าเอาความสุขสบายดีกว่านะจนมาถ่ายคลิปเนี่ยแม่งสนุกสุดละมันสุดละเวลาตอนเตะนี่แบบสะใจมาก โอเค เอ้ย ไม่ตรงนี้มีอะไรเก็บ ไม่มีนี่หว่าตอนแรกผมเห็นแบบข้างๆกระถางไม้นะ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วตอนเนี้ย ไอ้ตุ๊กตาผมก็เก็บหมดละ เก็บจนได้มีดอะมีด original มาเลยเนี่ยคือข้อดีของมันก็คือ เวลาอัพ skill มันสามารถอัพได้แบบ infinity ได้เลยนะครับผมนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมผมอยากได้มีดเล่มนั้นนะครับ มาเลยเปิดเลย ไม่มีอะไรมากตรงนี้ แต่ที่แน่คือ
It's all right.
นี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ สวัสดีลุงติดเข้าไปส่งเคราะห์ด้วยตีน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุง ไอ้อะไร อย่าต่อยดิโอ้ย
Thirsty son of a bitch.
ส่งเคราะห์ด้วยตีนมานี่ เปิดมาสมบัติบัตรสม ตรงนี้มีของมีของกระสุน ฟาร์มให้เต็มที่ฟาร์มให้จุเอาให้จุใจไปเลย อ๋อน้ำตกใจนึกว่าได้ยินเสียงงู Let's go ต่อเลยนะครับวันนี้ ขันไข่แป๊บนึง <laughs> ตรงนี้เป็นกำแพงนึกว่าประตู จอห์นวิกไม่ถูกใจสิ่งนี้
Sure is quiet.
มาตามมาแอดลี่ วิ่งเร็วหน่อย เขาปรับแอดลี่ที่แบบว่าก็โอเคอยู่แหละแต่อยากให้มีตู้อ่ะเข้าใจไหมบางจังหวะแบบมันต้องใช้ตู้จริงๆอ่ะ สวัสดีครับป้าทักทายลูกปืนหน่อย เอ้ยเอ้ย ไม่โดนเฉย เฮ้ยได้ยินเสียงพี่บึ้มเหรอ
Spread out!
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ คอด้วยตีน เฮ้ย ตกใจไม่มีอะไร มากระสุนซองมา ชักแก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กไว้
Let's go.
ตามมาตามมาข้าพเจ้าตามมาไปได้ยาเหลืองวะ ของดีของดีแต่แม่งจะเต็มแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้วย ติดตั้งอัญมณีก่อน ติดอะไรได้บ้างวะ อ๋อสี่เหลี่ยม โอเค ขายราคาสูงด้วย let's go ตรงนี้สำรวจก่อน เดี๋ยวให้เอชลีไฮก่อนซ่อนตัวก่อนเล่นซ่อนแอบไปก่อน
Wait here.
What?
ไม่ต้องงงอ่ะมึงอยากโดนเลื่อยสับไง
Okay.
<laughs> ไป ซ่อนเลย ดีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีตู้ให้ซ่อนเพราะว่าเราต้องปะทะไก่เรื่อยอยู่แล้วล่ะ บอสมันก็ ถ้าเล่นในระดับ hardcore มันก็โหดแหละนะอันนี้มัน normal ไง standard มันก็เลยดูแบบง่ายหมด โอ้ ปลดล็อกกุญแจด้วยมีด เฮ้ยมีอะไรอย่างอื่นให้เก็บไหมเนี่ยสเปรย์พยาบาล ขอเก็บของให้หมดก่อนเดี๋ยวลืมอีก ไปลุย ตรงนี้เงียบกริบเลย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคตรงนั้นมีสมบัติ อ๋อกุญแจ แปดง่าม <laughs> ไม่รู้จะเรียกกุญแจอะไรดี คิดไม่ค่อยจะออก เรียกไปเรื่อย กลัวเหงา <laughs> ตรงนี้ หมดมั้ง ไม่ได้ซื้อแผนที่ กับพ่อค้าเลย ผมลืมซื้อเลย ลืมไปได้ไง พม่าก็สงสัยพม่างง <laughs> โอ้ยนี่ว่าละ เลื่อยคู่เลย มึงออกดีๆก็ได้แล้วมั้ง
Great.
จอห์นวิกแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความเท่ แม่งมีเลื่อยสองตัว เฮ้ย เสียวเว้ยแม่งหยิบไป ละ
Sorry, didn't realize that was yours. I am flattered, but I'm a one-lady type of guy.
ไป หลบหลีกหลบหลีกหลบหลีก ไม่อยากโดนสับ ไม่อยากโดนสับเว้ย สวัสดีครับ ส่งเคาะด้วยตีนมา
Out of the way.
โอ้ย ไง ส่งเคาะด้วยตีน เฮ้ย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  วิ่งมาวิ่งมา
Damn. I knew it.
เฮ้ยสวัสดีครับลุง ส่งเคาะด้วยตีนมา โอ้ไม่ไฟไม่ไฟไม่รู้ว่าไฟไหม้ จูก่อนจูก่อน ส่งเคาะด้วยตีนเฮ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ไม่รู้ว่าไฟไหม้ ไอ้โอ้โหย ไปเว้ย ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป ไม่รู้ว่าไฟไหม้ ระเบิดไป
Present for you.
เรียบร้อย อีกลูก ไอ้สะใจ ลวงหนึ่ง มา ไอ้ โอ้ยแม่งพุ่งมา หลบก่อน ไอ้ ออกไปออกไป ไอ้เหี้ยนี่ กำลังหยิบของ โอ้โหแม่งรีโหลดช้า ไปสู้สู้ มามามาส่งเคาะด้วยตีน หลัง เข้าหลังเป็นอาเบะเลยนี่ไงโคตรเกเรพวกนี้เอ้ย อยู่นิ่งไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ห้ามอยู่นิ่ง ไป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  เฮ้ยแม่งไม่จบว่ะ เล่นไฟเหรอ ตายยัง ยังอีกยังอีก ลูกกูจะหมดแล้ว ลูกจะหมดแล้วเด้อ ลูกจะหมดแล้วเด้อ โอ้ไฟไหม้กันละนาว เลย มีอีกบ่มีอีกบ่ มีไฟเต็มเลยมีแต่ไฟคนเล่นไฟ เฮ้ยมาทำไม มีเลยอีกไหม ว่ามา โอเคหมด โคตรเสียว หลอนเสียงเลยตอนเนี้ย แอดลีมาแล้ว ยังเหลือของอยู่อ่ะหมีมีของ นี่กระสุน มองไม่ค่อยทั่ว ตามมาข้าพเจ้าตามมาโหยาวอะทีเนี้ย ไอ ขาดตรงไหนวะเนี่ย เหลือแต่กล่องกระสุนน้ำเงินซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้ว ประตูอยู่ไหน <laughs> ประตูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ วิ่งมา วิ่งมาครับวิ่งมาครับ ใช้ไปเลย แล้วก็หมุนติ้วๆ
Are you hurt?
No, I'm okay.
ไม่ต้อง ถามหรอก
I guess.
เจ็บไหม แม่งอยู่ในตู้อะ
You did well back there.
โดนมดกัดมั้งอยู่ใน ตู้อะแบบมดกัดเลยอะ
Seems this isn't the first time running from creeps.
เจ็บเลย ไป
I can't tell if that's meant to be a compliment.
ปลดล็อกละ ผลักประตูแบบผู้ดี โอ้โหแผนที่อัปเดตละ โอ้เหลือ3ลูก พอยาไส้ไหมเนี่ย ดินปืน แม่งเครื่องดินปืน เหลือทำไม เหลือไว้ โอเค มาโอเคละ สับไป ตรงนี้กล่อง แฟลตปะเนี่ย โอเคแฟลต2-3ลูก มาปลดล็อกด้วยมีดเนี่ยแหละ easy easy น้อง เนี่ยแหละกูรอมานานแล้ว แต่ว่า กระสุนไรเฟิลมีเท่าไหร่วะ แต่กระสุนลูกซองมีพอแล้วแหละ แต่ไรเฟิลเก็บก่อน โอ้โหยเปิดมาสว่างวง
All right. Come on.
Okay.
ไม่มีอะไรหรอกเคลียร์แล้ว เงียบกิ๊บเฮ้ยหัวอย่างวะ โอ้ย ดินสอปักไม่เป็นไรรู้เลยว่ากำนัน แบะหัวเข้าหน้าไป โดนหวดหน้า รู้เรื่องเลย มึงนี่มันนักมวยปั้มจริงบอกเลย กล้ามล่ำ แม่งบิดเหล็ก ไม่ต้องปลด หนีอย่างเดียวจังหวะนี้ โอ้ย
Run!
เป็นกำนันไม่ธรรมดา
Hurry!
แต่มึงมีสีตา มึงโคตรนารูโตะเลย เอ้ย ไป
Don't worry about them!
วิ่งมาวิ่งมา เอ้ยสะใจ เอ้ยปลาหลุดมาได้ไงโอ้โห มองไกลๆอย่ากลับเวอร์จิล ส่งผม วิ่งมา วิ่งมาเลย โอ้ย
You okay?
ติดว่ะ ขาติดขาติด เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
We need to go.
วิ่งล่วง ไอสัตว์จะพังแล้ว
You got
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสร็จยังเอลลี่ไปเลย เสียวว่ะ โอ้ยล่วงกันละนาว เกือบละ เกือบลงเป็นมะม่วงละ มึงนี่โคตรนารูโตะเลยไม่ใช่แค่พ่อกำนันแล้วล่ะ ตาฟ้าตาแดง พร้อมคามุย ขามุยไป let's go ต่อเลยจังหวะนี้ วิ่งมา ตอนนี้ลูกซองเหลือไม่กี่นัดไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา พ่อขาอยู่นี่ เลยโอ้ยแม่ง
Oh, nothing but the finest wares.
อันนี้
Welcome. What can I interest you
welcome เอ้ยบดอะไร ขายนี่แม่งเลยไป ขาย เลยครับจังหวะนี้
I'll buy it at a high price.
แล้วก็อัปเกรดอะไรได้บ้างตอนนี้ ความจุ ไม่ได้ความจุ
If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit.
ยัง โอเค
Gotta sell come back any time.
ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าไฟไหม้ด้วย <laughs> ไปขึ้นบนละ
Be careful.
ขยะไอ้ ของเลยไอ้น้องสมุนไพรผมจะมองข้างล่างดิ เฮ้ยสยองโอ้ย ว่าแล้วมึงขามุยมา มึงมีสีตาไง มึงว้ามาแน่นอนว้ามาแน่นอนนะ มึงว้ามาแน่นอนเพราะมึงมีสีตามึงคามุยมาแน่นอน ยิงก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมึงเจอปืนเวอร์ชันอัปเกรดกู
Cease your pointless struggling.
มา
Abandon your body
ได้เวลาเผยตัวตน
to the will of our God.
สักทีนะ เจ้ากำนัน
You're a shitty missionary. You know that.
เดี๋ยวมาทิ่มด้วยดินสอเลยไม่ต้องเข้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นปืนคลาสซีไม่ได้อัปเกรดไงแต่ปืนจริงอะ
Oh, Almighty,
อัปเกรดมาเต็มไอ้น้อง
grant me the strength to crush your enemies.
<laughs> เฮ้ยเอาวะ
Son of a bitch.
หลบก่อนหลบก่อน
Ashley, run!
ยกความ หนีไปก่อนแอดลี่ตรงนี้มันจะระเบิดแล้วไปเลย
Hasta luego.
ระเบิดแบบสะใจยังกับไมเคิลเบย์ นั่นไงเผยตัวตนมาแล้ว บอกแล้วไม่ได้เป็นแค่นารูโตะ แล้วก็ไม่ใช่ แค่พ่อกำนันแต่มึงโคตรปีศาจเลย
You want to get ugly? Let's get ugly.
ไปหนี <laughs> หนี หนีเลยเฮ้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 ย ไอ้ หลบหลีกไอ้น้องโอ้โหกระตุกเลย ไอ้ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย แพรรี่ด้วยมีดไอ้น้อง ไม่ใช่มีดแต่เป็นดินสอ หลบหลีกไอ้น้อง ทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้อ่ะ แป๊บนึงขอเมื่อกี้กันทำไมเลือดเหลือแค่นี้อ่ะยังงงเลยอ๋อโดนเสียบ เฮ้ย มา สะเทือนแล้วสะเทือนแล้ว นี่ เรียบร้อย4 เม็ดเต็มๆ sniper เวอร์ชันอัปเกรด ช่วงไหนผมเงียบต้องขออภัยโดยเฉพาะช่วงเล็ง snipe ต้องเงียบสุดๆโอ้โหย มีร่างสอง ยังไม่จบแค่นี้
Guess your tap dancing days are over.
เฮ้ย หลบ หลบสายหลบขวาน้อง หลบ หลบนี่นะ โอ้ยไม่รู้ว่าไฟไหม้ ไม่เอา <laughs> กูไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไอ้ หลบได้น้อง หมอ โอ้โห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 โอ้ยหลบได้เว้ย กูเก่งมาล่ะ เก่งมาล่ะ โอ้ยแม่ง
Hey! Watch where you're swinging those things.
โอ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนขึ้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 น ไอสัตว์ของเต็มอีกโอ้ยเอามาตะกำ เดี๋ยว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  อ๋อจะไม่ได้ไอ้นี่ดีกว่า ผสมสมุนไพรก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตก่อน จัดกระเป๋าก่อน ผสมสมุนไพรมา โอเค โดบเลย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย ว่ามามึงว่ามา ปืนพกอัปเกรดเต็มไหมน้อง ลูกตา อยู่ไหนวะอยู่นี่
Running out of options, huh?
3 4เรียบร้อยจบ4 เม็ด อัปเกรดเต็มไอ้น้อง ไอ้ที่เห็นในคาเซียนั้นใช้ปืนปลอมปืนอัดลมยิงไม่ตายหรอก ลูกตาไหลต้องรีบเก็บนะครับก่อนที่จะบึ้ม เอาแอดลี่เร็วๆ ช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูจะโดนเป็น ปิ้งย่างเกาหลีในนี้แล้วล่ะ ตรงไป โอ้ยร้อนแรงมั้ยล่ะ เนี่ยแหละคนหนุ่มร้อนแรงเขาจะอยู่ในนี้กัน
Quick! This place is coming down!
เออรู้แล้วกำลังไปมันก็มัวแต่แคสซีอย่างนี้แหละขอเก็บลูกตาก่อน นี่
Give my regards to your god.
อยู่ไหนวะเอาอยู่นี่ let's go ขึ้นไป
Hurry!
เฮ้ยหลบ กระโดดพระเอกโอ้ยไม่ไฟไม่ไฟไม่รู้ว่าไฟไหม้ของแท้เนี่ยอันเนี้ย หมดละไม่มีอะไร จบจบ
Welcome.
โคตรเวลคัมเลยตอนเนี้ย
Thanks.
ไม่มีอะไรมากว่ะสำหรับบอสตัวนี้มันก็แค่แบบ
Fire's bound to catch their attention.
สบายๆคลาย สมองนะครับ
Let's keep moving.
Leon?
เราลืมเก็บอะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ยเราเก็บของลืมกดเก็บของเยอะเลยเนี่ยเพราะว่าเรามัวแต่ยิง บอสเนี่ย
I'm not gonna turn into one of them, right?
แต่ก็ไม่เป็นไร
I won't let that happen. I promise.
ข้างในมีเยอะ ตอนสู้บอสอะข้อเสียของผมคือผมก็จะไม่ค่อยเก็บกระสุนนะผมจะยิงเลย <laughs> มีแค่ไหนใส่ให้หมดอะพอหมดก็ค่อยหา นะครับเป็นนิสัยผมเอง โอเคประตูปิดอัตโนมัติอย่างกับเซเว่น น่าจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงแต่พอเราเข้าปุ๊บแม่งปิดอัตโนมัติเลยนะประตูเซเว่นของแท้ไอ้น้อง
Well,
ไม่มีอะไรละ
at least we don't have to worry about being followed.
ต่อไปข้างในนี้มันแน่นอนนะครับเตรียมบวกเลย ปราสาทสุดหลอนบรรยากาศยังหลอน นะครับยังไงครับ จบ chapter ครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ chapter 5 หรือ 6 วะลืมแล้ว <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe บทท่านผู้ชมใหญ่ผลทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคทบีกันดีเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมแล้ว subscribe ด้วยเนอะ